สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถเข้าใหม่จากเฮียนัทนะครับผม Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันเจ็ด สีดำสวยๆ ตัดโครเมียม คันนี้เจ้าของเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดงแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ประวัติการเข้าศูนย์บริการเข้าศูนย์ตลอดครับ รถสวยงามมากๆครับ บริการจะส่งทั่วประเทศ รถจอดอยู่นนทบุรีครับ ถ้าหากว่ารถที่นี่นะครับของเฮียนัทไม่มีปัญหาครับ รับรองถูกใจ ไว้วางใจได้แน่นอนครับ กับยอดขายปังๆ รถสวยรถงามแคมรี่คันนี้ ต้องบอกว่าหาไม่ได้อีกแล้วกับราคาตัดสดเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ ใครสนใจรีบจับจองครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศครับ โอนส่วนหนึ่งจ่ายหน้าบ้านครับ ส่วนที่เหลือครับ วินวินทั้งสองฝ่ายครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ปลอดภัยถูกต้องเอกสารครบ รถสวยขับดีต้องที่นี่นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ